สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วเข้ามาทักทายพูดคุยกับพี่แอ๋วได้นะ พี่แอ๋วมาไลฟ์สดอยู่แล้วคิดถึงกันบ้างไหมเอ่ย นานแล้วนะคะไม่ได้พูดคุยกันนะ ต้นนี้นะคะน้องมีชื่อว่าเศรษฐีบุญมากนะคะ เศรษฐีบุญมากเป็นไม้ทรงพุ่มเตี้ยนะ โทนออกสีส้มนะคะ ต้นนี้เขาจะมีโทนสีส้ม บางต้นก็เป็นสีแดงนะ อย่างเช่นต้นนี้โทนเขาจะเป็นสีส้ม ต้นนี้นะพี่แอ๋วขอนำเสนอที่ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะสำหรับเศรษฐีบุญมากนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ ต้นนี้คือทองสำราญนะคะ ต้นนี้คือทองสำราญไม้ฟอร์มใหญ่นะ ไม้ฟอร์มใหญ่นะคะ วันนี้พี่แอ๋วเอาไม้ฟอร์มใหญ่มานำเสนออะทำไปสองคลิปแล้ว แล้วคลิปนี้ไลฟ์สดบ้างดีกว่านะคะ ใครเข้ามาทักทายพูดคุยกับพี่แอ๋วได้นะคะ พี่แอ๋วก็คุยไปเรื่อยๆนะคะ พูดขายต้นไม้ไปเรื่อยๆนะคะ ต้นนี้นะคะน้องมีชื่อว่าทองสำราญนะ ทองสำราญฟอร์มนี้นะพี่แอ๋วขอนำเสนอที่เก้าสิบบาทนะ ทองสำราญเก้าสิบบาท ทองสำราญนะคะ เก้าสิบนะ เก้าสิบ ต้นถัดไปนะคะ นี้ น้องมีชื่อว่าโชคเก้าชั้น ไม่โทษค่ะ น้องมีชื่อว่าเศรษฐีเฮือนหนานะ เศรษฐีเฮือนหนาใบ ใบแหลมนะ ต้นนี้คือใบแหลม ใบเขาจะทรงแหลม ก็ใบเขาจะหนาๆแข็งๆนะ น้องคือเศรษฐีเฮือนหนานะคะ ฟอร์มใหญ่น้องอยู่ในกระถางแปดนิ้วนะ พี่เอ๋ขอนำเสนอที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะ เศรษฐีเฮือนหนาหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ไลฟ์สดกันหน้า
น้ำ อ๋อ
กันหน้าร้านเลยนะคะ ก็มีลูกค้าเข้าร้านบ้าง
เอาเบียร์
พูดอะไรก็กล้องเลยตอนนี้ตั้งไลฟ์สดเลย
ครับ นี่อันอะไร
ไหนค่ะ อันนั้นอันละบาท
ไอ้นู่นเตาเดียว
ไอโนสิบสองบาท
ตาย
ตัดได้เนาะ
อ่า
ที่มาทอนหนองสามมานะ อ๋อ ทอนหนอง สิบสองสามสิบห้าทอนสามสิบห้าบาทอะทุกอย่าง ขอบคุณค่ะ ไม่ดีนั่นถ้าไม่ทำบันนี้ไม่ได้ทำ
ไม่ได้ครับ
ไลฟ์สดกันหน้าร้านเลยนะคะ ขายของชำไปด้วย ไลฟ์สดไปด้วยนะ มาต่อกันต่อกัน ต้นนี้นะน้องมีชื่อว่า เศรษฐีหนาใบแหลมนะเศรษฐีหนาใบแหลม ใบหนานะคะ ใบหนา ใบหนาสีเขียวแบบนี้เลยนะ พี่จะกล้องพี่น่าจะชัดนะ เศรษฐีหนาใบแหลมต้นนี้พี่เอาขอนำเสนอที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ เศรษฐีหนาใบแหลมหนึ่งร้อยยี่สิบบาทไปเปลี่ยนกระถางในหน้าสิบเอ็ดนิ้วและสิบสองนิ้วได้เลยนะคะ ไปต้นถัดไปนะ ไลฟ์นี้นะพี่เอาเอาต้นไม้มานะ มาลดราคากันแบบ ต่ำกว่าทุนเลยเพราะพี่ต้องการหน้าไม้ใหม่นะคะพี่ไม่ขึ้นไลฟ์ไม่มาพูดคุยกันนานแล้วนะคะ เช่นต้นนี้นะน้องไม่เชื่อสำเภาทองนะสำเอสำเภาทองฟอร์มใหญ่นะพี่เอาให้ที่เก้าสิบบาทนะคะฟอร์มสองต้นเลยนะคะสำเภาทองนะคะเก้าสิบบาท สำเภาทองนะคะเก้าสิบนะคะเก้าสิบนะต้นถัดไปนะคะ พี่อาจจะขึ้นต้นไม้ไปเรื่อยๆนะคะใคร ใครจะเข้ามาพูดคุยทักทายกับพี่แอ๋วได้นะแต่พี่แอ๋วจะนำ ชมต้นไม้ไปเรื่อยๆนะคะต้นนี้ น้องมีชื่อว่าเศรษฐีเฮินถังนะคะหรือว่า เพชรสามสีนะคะเศรษฐีเฮินถังหรือเพชรสามสีฟอร์มใหญ่ๆเลยนะคะฟอร์มใหญ่นะ เศรษฐีเฮินถังหรือเพชรสามสีฟอร์มใหญ่ๆนี้นะพี่แอ๋วขอนำเสนอที่หนึ่งร้อย ยี่สิบบาทนะคะเศรษฐีเฮินถัง หนึ่งร้อยยี่สิบบาทฟอร์มใหญ่ๆเลยนะคะไปใส่ในกระถางหน้ากระถางสิบสิบสองนิ้วเนี่ยสวยมากเลยนะคะเด่นหรูหราเลยนะคะ เศรษฐี เฮินถัง เศรษฐีเฮินถังนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทฟอร์มใหญ่ๆเลยนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบนะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะต้นถัดไปนะคะต้นถัดไปนะ ต้นนี้นะคะน้องมีชื่อว่า อมรรัตนโกสินทร์มีหน่อมาแล้วด้วยนะคะมีหน่อเขามีหน่อเล็กๆแล้วด้วยนะเนี่ยมีหน่อเล็กๆแล้วด้วยนะ นะคะน้องมีชื่อว่า อมรรัตนโกสินทร์เป็นไม้ที่สวยนะตัวจริงเขาสวยมากสีเขาจะออกแบบสีพาสเทลนะคะสีพาสเทลลักษณะอย่างนี้เลยนะคะ สีพาสเทลสวยมากเลยนะคะ ต้นนี้นะเป็นไม้ที่พี่ที่พี่แอ๋วชอบอีกต้นหนึ่งนะคะ มีหน่อด้วยต้นนี้นะ ต้นนี้พี่แอ๋วขอนำเสนอที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะสำหรับรัตนโกสินทร์อมรรัตนโกสินทร์นะคะ ไม้มงคลนะคะ ชื่อก็เพราะชื่อดีด้วย ต้นถัดไปนะ ต้นถัดไปนะคะ ต้นไม้ทุกต้นของพี่แอ๋วสามารถขอชมวิดีโอเพิ่มเติมได้นะ ขอชมวิดีโอเพิ่มเติมได้นะคะ อย่างเช่นต้นนี้นะ น้องมีชื่ออัญมณีสามสีนะคะ อัญมณีสามสี ฟอร์มสองต้นแบบนี้เลยนะ ต้นนี้นะพี่แอ๋วขอนำเสนอที่ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะสำหรับอัญมณีสามสีฟอร์มนี้นะหนึ่งร้อยยี่สิบบาท อัญมณีสามสีหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะ ฟอร์มใหญ่ๆนะคะ ฟอร์มที่หนึ่งนะ ฟอร์มสองต้นคู่นะ ตัวนี้เป็นฟอร์มที่สองนะ พี่เอาให้เท่ากันเลย แต่ต้นเป็นฟอร์มต้นเดียว แต่ต้นเขาจะใหญ่ใหญ่ใหญ่กว่าต้นเมื่อครู่นี้นะ ต้นนี้คือ ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเช่นกันนะ อัญมณีสามสีนะคะ ต้นนี้ต้นเดียวนะ ต้นเดียวแต่เขาต้นใหญ่ แต่เมื่อครู่เนี่ย เนี่ยพี่เอาไปดูสองฟอร์ม ฟอร์มนี้ก็คือต้นนี้คือหนึ่งร้อยยี่สิบหนึ่งร้อยยี่สิบเช่นกัน แต่ว่าเขามีสองต้นคู่นะคะ เขามีสองต้นในหนึ่งกระถางเลยนะคะ ส่วนต้นฟอร์มที่สองเนี่ยเขาต้นเดียว แต่เขาต้นใหญ่ฟอร์มใหญ่นะคะ พี่แอ๋วขอแบ่งปันที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้คือเศรษฐีบุญมาก เศรษฐีบุญนาคอีกฟอร์มเนี่ย ฟอร์มนี้ฟอร์มใหญ่นะคะ ฟอร์มทรงฟอร์มเขาใหญ่ใหญ่ใหญ่กว่าต้นเมื่อครู่ พี่แอ๋วเคยขึ้นไปแล้วนะคะ เมื่อกี้ เปิดเปิด เปิดไลฟ์ด้วยเศรษฐี เปิดด้วย เศรษฐีบุญมากนะคะ ฟอร์มนี้ฟอร์มใหญ่นะคะ ฟอร์มใหญ่ ฟอร์มใหญ่ใส่ในหน้ากระถางสิบเอ็ดหรือสิบสองนิ้วได้เลยนะได้แล้วนะคะ นี่เขาเอียงหาแสงนะแสงดวงอาทิตย์นะคะ ฟอร์มนี้พี่แอ๋วขอนำเสนอที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะสำหรับ สำหรับเศรษฐีบุญมากนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ เศรษฐีบุญมากนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบนะ ต้นถัดไปนะคะ ต้นถัดไปนะ ต้นนี้น้องมีชื่อว่า พิงค์ปานามานะคะ พิงค์ปานามาฟอร์มสองต้นคู่เลยนะคะ ฟอร์มใหญ่นะคะ พิงค์ปานามา กล้องพี่แอ๋วล้นเลยนะคะ พิงค์ปานามาฟอร์มใหญ่ๆนี้นะคะ พี่แอ๋วขอนำเสนอที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะสำหรับพิงค์ปานามานะคะหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ ใครเข้ามาแล้วสามารถทักทายพูดคุยกับพี่แอ๋วได้นะคะ พี่แอ๋วพาชมต้นไม้อยู่นะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ พิงค์ปานามา พิงค์ปานามาฟอร์มสองต้นคู่นะคะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ใส่ในหน้ากระถางสิบสองนิ้ว สิบ สิบนิ้วก็ยังเล็กไปสำหรับฟอร์มใหญ่นี้นะคะ คือคือล้นกล้องเลยนะคะ ต้นจริงสวย สีสวยมาก สีแบบชมพูแบบนี้เลยนะคะ สีชมพูแบบนี้ใบใหญ่เลยนะคะ ฟอร์มใหญ่นะคะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ไปต้นถัดไปนะ ต้นนี้นะคะน้องมีชื่อว่าอัญมณีแดงนะคะ เออโทษค่ะ น้องมีชื่อว่า Super Red นะคะ Super Red Super Red ฟอร์มนี้นะ Super Red พี่ไม่น่าจะใช่อัญมณีแดง ตัวนี้คือ Super Red นะคะ Super Red ฟอร์มใหญ่ๆนี้นะ พี่แอ๋วขอนำเสนอที่เก้าสิบบาทนะคะ Super Red Super Red เก้านะคะ ต้นไม้ของพี่แอ๋วส่งทั้งกระถางพร้อมกระถางนะคะ ค่าจัดส่งอยู่ที่แปดสิบบาทนะคะแปดสิบบาทได้ต้นไม้สามต้นนะคะ หรือไปสามกระถางเลยนะคะแปดสิบบาทนะ สวัสดีลูกค้านะ สวัสดีทุกท่านเลยนะ สวัสดีนะคะ พี่แอ๋วไม่ไม่ได้ทำคลิปแล้วก็ไม่ได้เข้ามาพูดคุยกันนานแล้วนะคะ เพราะต้องดูแลพ่อที่ป่วยตอนนี้ท่านเสียแล้ว แล้วพี่แอ๋วก็เลยกลับ ไลฟ์ต้นไม้มามานำเสนอต้นไม้กันต่อนะคะ ตอนนี้ก็มี มีเวลาได้มาพาชมต้นไม้สวยๆนะคะสำหรับไลฟ์นี้นะพี่แอ๋วเอามาแบบจัดรายการพิเศษต้นไม้ในราคาพิเศษกันนะคะ ถือว่ามาแบ่งปันกันนะคะ ต้นถัดไปนะคะ ต้นถัดไปนะ ต้นนี้น้องมีชื่อว่าซูซานนะคะซูซาน ซูซานนี้ฟอร์มใหญ่นะคะ ฟอร์มใหญ่เลยนะคะ ฟอร์มใหญ่ซูซานซูซาน ซูซานฟอร์มใหญ่ๆนี้นะพี่แอ๋วขอนำเสนอที่ หนึ่งร้อย ห้าสิบบาทนะคะ ฟอร์มใหญ่ใส่ในหน้ากระถาง สิบสอง สิบสาม นิ้วได้เลยนะคะ ซูซานนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะสำหรับซูซานนะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ซูซานฟอร์มใหญ่ๆสวยๆนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะไปต้นถัดไปนะต้นถัดไปนะคะต้นถัดไปนะ ต้นนี้พี่เอ๋ได้มาตอนนั้นเขาเศรษฐีอ่างทองไม่ใช่ค่ะเขาชื่อเศรษ เศรษฐีอ่างทองนะคะพี่เอ๋ได้มาในนามว่าเศรษฐีอ่างทองนะคะเศรษฐีอ่างทอง พี่เอ๋ได้ไปในนามของอ่างทองนะคะต้นนี้นะพี่เอ๋ขอนำเสนอที่หนึ่งร้อย ห้าสิบบาทเช่นกันนะเป็นไม้ค่อนข้างแพงอยู่นะคะแพงอยู่นะตอนนี้ก็ เนี่ยหน้าไม้เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ใบคล้ายๆกลีบกุหลาบเลยนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะเศรษฐีอ่างทองนะคะสำหรับต้นนี้นะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะเศรษฐีอ่างทองนะคะ ต้นนี้เศรษฐีอ่างทองนะคะ พี่เอ๋ขอนำเสนอที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบนะ พี่เอ๋ไม่เห็นคอมเมนต์ใครเลยนะแต่ว่าสามารถพิมพ์ไว้ความเห็นได้เลยเดี๋ยวพี่เอ๋จะเข้าไปอ่านและพี่เอ๋จะตอบทุกความคิดเห็นเลยตอบทุกพี่เอ๋จะทุกคอมเมนต์เลยนะคะทุกคอมเมนต์เลยนะคะสนใจต้นไหนนะคะพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะพิมพ์ไว้เลยนะคะหรือว่าทัก ไอ ดี ไลน์ ได้เลยนะคะ ไอ ดี ไลน์ ของพี่แอ๋วก็คือเดี๋ยวพี่แอ๋วจะจะขึ้นให้ไว้ให้นะคะ ไอ ดี ไลน์ นะต้นนี้นะพี่แอ๋วขอนำเสนอที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบนะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะสำหรับเศรษฐีอ่างทองนะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้นะน้องมีชื่อว่า สมบัติสยาม นะคะสมบัติสยามสมบัติสยามตัวใหม่ใบกลมสีชมพูนะคะต้นนี้นะ สมบัติสยามต้นนี้นะพี่แอ๋วขอนำเสนอที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเช่นกันนะคะ สมบัติสยามนะคะสมบัติสยามตัวใหม่นะตัวนี้ตัวใหม่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะสำหรับสมบัติสยามนะคะ สมบัติสยามหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ไปต้นถัดไปนะ ต้นถัดไปนะคะ ต้นตอนนี้พี่แอ๋วไม่เห็นคอมเมนต์ใครเลยนะ พี่แอ๋วไม่แน่ใจว่าพี่แอ๋วไปตั้งตัวไหนหรือว่ากดตัวไว้หรือเปล่า ไม่มองไม่เห็นคอมเมนต์ใครเลย เดี๋ยว พิมพ์คอมเมนต์ไว้นะคะ พิมพ์พิมพ์ไว้พิมพ์ความคิดเห็นไว้เดี๋ยวพี่แอ๋วเข้าไปตอบทุกคนเลย แล้วก็ต้นไม้ทุกต้นเนี่ยขอชมวิดีโอเพิ่มเติมได้นะคะ ขอชมวิดีโอเพิ่มเติมได้ ให้ ไอ ดี ไลน์ หรือว่าให้พี่แอ๋วติดต่อได้นะคะ เดี๋ยวพี่แอ๋วจะส่ง วิดีโอให้ดูได้เลย ต้นนี้น้องไม่เชื่อเศรษฐีบุญมากนะ เศรษฐีบุญมากฟอร์มนี้นะพี่แอ๋วขอที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะ เศรษฐีบุญมากหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ เป็นไม้ลำต้นสีขาวทรงอวบๆแบบนี้ ต้นนี้มีพาสเทลด้วย มี half ด้วยนะคะต้นนี้ไม่ใช่สีพาสเทล half tone half แบบนี้เลยนะคะ ต้นนี้พี่แอ๋วขอเนี่ย half แบบนี้เลยนะคะ ต้นนี้นะพี่แอ๋วขอนำเสนอที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ เศรษฐี บุญ สมบูรณ์พูนสุขนะคะ น้องมีชื่อว่าสมบูรณ์พูนสุขนะ เมื่อครู่นี้พี่แอ๋วอาจจะเรียกผิดไปต้องขอโทษ สมบูรณ์พูนสุขนะคะ ต้นนี้คือสมบูรณ์พูนสุขนะคะ สี half แบบนี้เลย ต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้คือ ซุปเปอร์สตาร์นะคะ ต้นนี้คือซุปเปอร์สตาร์นะ หน้าไม้เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะซุปเปอร์สตาร์พี่แอ๋วขอนำเสนอที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะซุปเปอร์สตาร์เป็นไม้ ลำต้นอวบขาวนะก็แล้วก็พื้นใบจะออกเป็นสีเขียวประกายเงินนะคะ ขอบใบจะมีสีขาวนะคะ เป็นไม้ที่สวยนะคะซุปเปอร์สตาร์นะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ กระถางนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาท มีด่างด้วยนะแม่พี่ดูซุปเปอร์สตาร์ด่างนะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะสำหรับซุปเปอร์สตาร์ ซุปเปอร์สตาร์นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบนะหนึ่งร้อยห้าสิบหน้าไม้เป็นลักษณะนี้นะคะ สวยมากนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ไปต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้น้องมีชื่อว่า น่าจะเป็นมิดเวิร์นนะ มิดเวิร์นพี่อาจจะเรียกผิดก็มิดเวิร์นต้นนี้นะคะ มิดเวิร์น มิดเวิร์นต้นนี้นะพี่อาขอนำเสนอที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะ ฟอร์มใหญ่นะคะ มิดเวิร์นนะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ มิดเวิร์นต้นโทษค่ะ ไม่ใช่มิดเวิร์นแม่ไร้สนานเขาเรียกต้นไม้ผิด น้องมีชื่อว่าไดอาน่าขอโทษนะคะ ขอโทษ ไดอาน่าฟอร์มใหญ่ฟอร์มสูงนี้นะ พี่แอ๋วขอนำเสนอที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะสำหรับไดอาน่าพี่แอ๋วไม่เห็นคอมเมนต์ใครเลยนะคะ สามารถทัก คอมเมนต์ไว้นะคะ เดี๋ยวพี่แอ๋วเข้าไปตอบให้นะคะ ขอชมต้นไหนเดี๋ยวพี่แอ๋วส่งวิดีโอให้นะคะ ต้นนี้นะคะน้องมีชื่อว่า น้องมีชื่อว่าไดอาน่านะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบนะสำหรับไลฟ์นี้พี่แอ๋วขอลงเพียงเท่านี้ก่อนนะ เพราะพี่จะเข้าไปดูว่าทำไมถึงคอมเมนต์ไม่ขึ้นนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพบกันไลฟ์ถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ
การทำรายการ กรุณารอสักครู่ค่ะ